สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็จะมาในเมนูครับปลาราดพริกนะครับ ปลานิลบ้านเฮานะครับ หั่นให้แล้วก็ปรุง เหยียบเกลือเล็กน้อยนะครับ ทำการราดพริกนะครับไปทอดก่อนให้มันกรอบๆนะครับ เอาละครับตอนนี้ปลานิลเฮาก็ ซุปแป้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะ ทำการทอดนะครับ กระทะกำลัง ร้อนนะครับรอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันหมูก็ร้อนนะครับก็ปลาไปทอดนะครับ กรอบงาม ทอดงาม ตอนนี้เนื้อปลาเขาก็เหลืองงามทันทีแล้วครับ จากนั้นมาพัก เสียน้ำมันก่อนครับ เสียน้ำมัน เอาละครับหลังจากปลาที่เราทอดกรอบเสร็จแล้วเราก็มาตำ เครื่องราดพริกครับ มีกระเทียมบักพริกแล้วก็ มัก ตะไคร้ใบมะกรูดก็ใส่ลงไปนำครับไปตำแหลกๆลงไป แต่มันละเอียดละเอียดเลยครับ แล้วผัดจะได้หอม หลังจากที่เราตำเครื่องแล้วเราก็มาผัดเครื่องให้มันหอมๆนะครับ การผัดเครื่อง ไฟอ่อนๆ กระเทียม อย่างนิดหน่อย ใส่ ซอสหอย ใส่หลายใส่หน่อยก็แล้วแต่มัก ซอสฝาเขียว ชูรส กับน้ำตาล น้ำปลาหน่อยนึง ครับ ต่อไปกันเดี๋ยว มันน้ำหอมนะครับบัดนี้ อันนี้ก็ใส่น้ำเล็กน้อย เพื่อจะได้ราด ปลาของเรา ประมาณนี้ครับรอให้มันเดือดจักหน่อยนะครับ ก็ใส่ผัก ใบโหระพานะครับหรือว่าจะเป็นใบกะเพราก็ได้ครับเราจะมักนะครับแต่ผมก็มักใส่ใบโหระพาเรื่องหอม ครับขั้นตอนต่อไปเป็นการจัดจานครับมันสวยงาม การที่จะราดพริกของเรา จัดจานให้สวยงามนะครับ จัดจานให้สวยงามแล้วก็เราก็มาราดพริกเข้าไป น้ำราดเราก็ราดไป มันสวยงาม ตกแต่งด้วย ใบมะกรูดทอด กับใบโหระพา ต่อด้วยพริกนะครับพริกสดเราก็ซอยไว้มาจัดจานแต่งสวยงาม เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับปลานิลราดพริก สวยงาม พร้อมรับประทาน